อันยองฮาซิโยพบกับช anel ทางฮิโยแค่กันทุกวันนะคะ ขอโทษเมื่อวันที่เราไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าเมื่อวานเราง่วง เราจะมา อัดคลิป เราจะเคลียร์งานอัดคลิปให้หมด แล้วก็วันนี้เราจะ ถ้าใครอยากดูไลฟ์สด ขออภัยกับเสียงด้วยนะ ถ้าใครอยากดูไลฟ์สดก็ก็ไปดูได้ที่ริวลิตี้นะ เพราะว่าเราไลฟ์สดในที่ เพราะว่าเราไลฟ์สดในริวลิตี้ เราไลฟ์สดในริวลิตี้นะ ถ้าใครอยากจะดูแบบไลฟ์พูดคุยพูดคุยกับเราแบบสดๆ แบบแบบไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยที่ริวลิตี้นะจ๊ะ เพราะว่า YouTube เราไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าเรามีคอมหรือแท็บเล็ตถึงจะไลฟ์ เกมทีเดียว เมื่อกี้เราอัดคลิปแล้วเราแบบ <laughs> หลุดอ่ะ มันหลุด ไม่ใช่มันหลุดดีกว่าผิด ได้เวลาสลับร่างให้ของให้เราพวกนี้แล้ว มันเหมือนแบบสลับร่างยังไงไม่รู้ ไอ้ที่ ไอ้ที่ดึงมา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 เมื่อกี้มันเหมือนแบบสลับร่าง เข้ามาใหม่ เริ่มใหม่ ว่าจะกดดูน้องแฟนคลับ
ความสวยงามความอลังการเปิดขึ้นณบัดนี้เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฉากแรกครับดาวร้ายพงษ์พัฒน์ลูกท่าเรือพระเอกสไตล์เกาหลีน้องปาร์คยอดรักอเนกลาภ พระเอกกิติกรชัยโย น้องอันอเนกลาภเกตแก้วน้องผู้เหินฟ้าและน้องนนท์นนทวัฒน์ นึกถึงศึกสองแผ่นดิน ไม่มีใครมี ฝีมือ
น้องแฟนคลับน่าจะ เล่นแบบอื่นหรือเปล่า ขอขอดูก่อนก่อนนะ สนามรบสนามรบที่แข็งแกร่งคืออะไรอ่ะ อ้าว คนให้เรียวออนอีกคนนึง เอ้ยคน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 เดิมนี่แหละ เอ้ยคนใหม่หรือคนเดิมไม่รู้ คนเดิมคน เอ้ยอีกคนนึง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 ไม่ใช่คนนี้นะ อ๋อ ถ้ามีคนจอยตามเข้ามาแหละ เออ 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 กระตุกโอ้ยกระตุกอ่ะ มันกระตุกอะไรตอนนี้ อืม เกือบไป เรารอดมาได้ไง อันนี้มันก็ รอบ โอ้โห ดูอันดับที่สิบเจ็ดแต่ของ <laughs> แต่ละคนดูแต่ละคนดิ โอ้ยทำไมช้าจังเลยพี่ ผมไปเร็วกว่าพี่แล้วนะ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่อะไรนะ มัน มือมันไอ้นี่ มือมันคัน ขออภัยกับปิดเสียงอีกรอบ
ห้องเปิดแอร์นะ ยังไม่อาบน้ำเลยเมื่อคืนก็ไม่ได้อาบ จะอาบแต่กี้ก็โอ้เดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่อยู่ก็เลยไม่อาบ
ทำเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิด
อะไรอยู่ก็ จะอาบที่จะอาบตั้งแต่หัววัน
เนี่ย
ไม่ต้องมานั่งทำกับข้าวนู่นนี่นั่นเลย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าองค์ด้วย ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ เจริญสุขเถิดเราขุนทหารของข้า
<laughs> เขาเรียกว่าท้าทายครับ
วันนี้ พ่อเจ็บใจไม่หาย ทนอยู่อย่างอัปยศอดสู เป็นกษัตริย์ที่พ่ายแพ้สงครามให้กับไอ้แม่ทัพชั้นเล็กๆยังไงไอ้ขุนพลเลิงชัย ยกทัพไปกี่เที่ยว ก็รังแต่จะพ่ายแพ้ เมื่อครั้งล่าสุด
น่าจะมันไวอยู่แล้วอ่ะ
ใจ ไอ้ลาตองขุนทหารของเรา มีฝีไม้ลายมือดีที่สุดเลยภายในแผ่นดินของเรา พ่อ
เฮ้ย
หมายมั่นปั้นมือให้มันนั้น ต่อกรให้ขุนพลเลิงชัย แต่ก็ช่างน่าเสียดาย ที่ก็ต้องพ่ายแพ้จนย่อยยับ
ทำไมกับเสียงไม่เห็นนะ
ที่สำคัญในศึกครั้งนั้น ยังต้องเสกาวิน หญิงคนที่เจ้ารัก ให้ต้องตกต้องเป็นเมียคอยคุณพลเลิงชัยไปอีก
เอ้าน้ำโดนไม่ได้
พ่อสาบานกับลูกไว้นะที่นี้ หากคือแผ่นดินยังเป็นกบหน้าพ่อซะก่อน พ่อจะหาทาง
อืม
แก้แค้นในเลิงชัยกับเจ้าไอ้จงได้
โอ้ย โอ้ยเนาะ
ขอเดชะ ในเมื่อเสด็จพ่อก็รู้ดี
จะดูไม่ออกไม่ได้ออกไม่ได้กดออกนะแค่ดูเฉยๆ อืม มีคนออน คนออนสองคนแล้วคนเล่นเกมประมาณหนึ่งสองสาม ใครไม่รู้ว่าเซนใครไม่รู้อ่ะ อันนี้ใครไม่รู้ ไม่ค่อยไปแก้ไขชื่อ
นะครับด้านหน้าเวทีครับมีรางวัล
ไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ค่อยไปเขียนชื่อว่าใครไม่รู้
ขอบคุณนะครับให้รางวัลให้โทรศัพท์ด้วย ถ่ายรูป
อืม เปลี่ยน
ขอเดชะเสด็จพ่อ กาวินเป็นหญิงที่กระหม่อมฉันรัก และในชาตินี้กระหม่อมฉันสาบาน ว่ากระหม่อมฉันจะไม่รักหญิงใด
อืม
แต่เสด็จพ่อก็น่าจะรู้ดี ในเมื่อกาวิน เป็นลูกของราตอง เสด็จพ่อ แล้วไอ้รา
อ้าวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตรงนี้
จะเข้าข้างฝ่ายเราได้ยังไง
อ้าวเดี๋ยวพี่ไปกันนะ
ควร
<laughs> อย่าเพิ่งฟ้าออกมาเลย
ชีวิตของไอ้รา
เอ้ยฟ้าออกมาก็ดีแล้วอยากรู้ว่ามันคือไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอ่ะ
กระหม่อมเกรงว่าสักวันหนึ่ง ถ้ากาวินกับพ่อมันคิดไม่ซื่อ
ถ้าวิ่งไล่นี่นะอุ๊ยไม่ต้องวิ่งไล่ก่อนไม่ไม่ต้องวิ่งไล่กับพี่นะน้อง
ไอ้ลาตองเปรียบเสมือนงูเห่าที่ซุกซ่อนอยู่ใต้บัลลังก์ สักวันหนึ่ง มันจะต้องแว้งกัดพวกเราเพราะฉะนั้นเกล้าฉันคิดว่า ไม่สมควรที่จะปล่อยมันไว้พระเจ้าค่ะ ยังไงซะไอ้ลาตอง ก็เป็นข้าเก่าเตาเลี้ยงของพ่อมาก่อน พ่อเนี่ย ยังอยากที่จะเชื่อใจมันอีกสักครั้งหนึ่ง คิดว่าเห็นแก่หน้าพ่อนะลูก ทหาร ไปดาไปลาตองจากคุ้มหลวงมาในนี้รับได้เก้า
โอ้โห ข้างหน้าหนาม
พบกับ ลิเกคนหล่อคนสวย
คนดูข้างหน้าหนาม
รับบทเป็น คุณผลลาตอง
ดูเพื่อนดิ อ้าวมีคนอยู่หนามเดียวกับเราเขาน่าจะไม่ผ่านแบบเราหรอกมั้งใช่ไหมใช่ไหมมาเลยเพื่อน ข้างหน้าเป็นหนามนะเพื่อน
เจริญสุขเวลาตอง ที่กูเรียกมึงมาจากคุ้มหลวงในวันนี้ คงไม่ต้องอธิบาย
ข้างหน้ามันเป็นหนามนะเพื่อน
เรียกมึงมาทำไม
ไม่ขออภัยกับเสียงด้วยนะ พอดีมือปิดเสียงอีกแล้ว
เราใจเอ็นเอียงออกห่างจากกูเข้าข้าง
ดูดูดู
รู้เห็นเป็นใจ
เจอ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 
โดยการให้โอกาสมึง ในศึกครั้งนี้ กูจะให้มึงนำกองทหารของ
ขอไปกับอาการกระตุกด้วยนะ
ไปตัดไว้เลยใคร ไม้ก็จงได้ แต่ว่าทหารครั้งนี้ มึงยังดึงดัน ทำให้กองทัพของกูอับอายพ่ายแพ้ กูรับประกันได้ ว่าสิ่งที่มึงจะได้รับ
เพื่อนต้องเข้ากลุ่มก่อน
เป็นโดย
ไม่เข้ากลุ่มมามันจะตะมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อน <laughs> มันจะตัวแตกนะเพื่อน ไว้ไว้เกือบตาเกือบตุเกือบเกือบตุยเกือบตุยเกือบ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  เกือบเกือบไปเกือบไป เกือบตุยเกือบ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  เพื่อน มันจะเข้ากลุ่มก่อน
กล้องไม่กับคนกลมก็กลมกลมนะ
โอ้ใช่ใช่เห
อืมเลยก็เลย ทำได้ของอยู่แล้ว อร่อย
อะไรเนี่ย โอ้โห
ไม่กิน กินไม่ได้
น่าจะเอาใส่หม้อ
ฮะกำลังชนะเซิร์ฟเวอร์โดย คืออะไร
ใส่นี่นะพี่
อืม
ในห้อง เรือนจำ หลังจากที่มีคำสั่ง คนราต้องออกเดินทาง เหตุการณ์ในท้องเรื่อง
โอ้ย โอ้ยเนาะ
และสำหรับจากต่อไปอย่าพาพี่น้อง คุณาพบแผ่นดินของพระองค์ท่านกฤษดา พบกับ อรุณโรจน์ลูกท่าเรือ หรือว่าน้อง
ขอผ่านตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ โอเค ผ่านมาได้แล้วจุดนั้น มันมีให้เราผ่านแต่เราไม่ใช้ แต่เราไม่ใช้
และสำหรับฉากต่อไปจะพาพี่น้อง พบกับพระเอกปริญญามาทองคำ หรือว่าพระเอกมหาบัณฑิต สาขาการจัดการมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ พระเอกสอนรามเอกลาภลูกท่าเรือ พร้อมด้วยนางเอกจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ นางเอกในตาสริ น้องปอยลูกท่าเรือ นางเอกรักสาวแม่ครูดวงแก้ว รักสาวคุณตาอดุลศักดิ์
โอ้โห ถ้าไปทางนั้นอ่ะ มันไม่มีทางไปนั่นน่ะ มันคือเป็นทางหลอกนั่นน่ะ อ้าตกลาวา
เสียงปรบมือต้องมาสักครั้ง
เราตามรอยไดโนเสาร์ไป โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้ให้นะ บาย